สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้เช้าเช้าค่ะทุกคน หมอกก็เยอะมากเลย แล้วก็เริ่มอันนี้แล้วค่ะไม่กล้าไปกรีดยางค่ะ เอฟ ซี ดูท้องฟ้า มันขาวหมดเลยกลัวฝนจะตก เดี๋ยวดูค่ะตอนนี้พ่อกำลังจัดนะคะซุ้ม เอาต้นไม้มาวางลองดูค่ะ นี่นะคะโอ้กุหลาบก็มา นกน้อยนำโชคก็มานะคะ เอฟ ซี นี่ชวนชมก็มานะคะ
ออกมาแต่บ้าน
เอามาที่บ้านนะคะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยขยายพันธุ์เนาะพ่อ ว้าวสวยจัง
ก็สูง สูงแล้วนะ
สูงมากสวยด้วย
แปลกเลยเนาะ
ยิ่งสูงมันยิ่งเด่นอันนี้นะแค่เอาให้แล้วนี่พ่อ นี่เห็นแล้วแม่เอาอยู่ในเหล่านะ ต้องเปลี่ยนกระถางให้มันโตกว่านี้นี่
ผู้ใดเนาะ
อันอันนี้เขาว่าถุงเงินบ่ นี่แหละได้ยินเขาว่าอยู่อันนี้มันหักหมดแล้วนี่
ซื้อหรือว่า
ซื้ออันนี้นะซื้อแต่ว่ามันมันโค้งมันอะไรหมดแล้วเพราะว่าเครือมันรัดเด
ตัดแต่งใหม่
นี่อันนี้ก็เหมือนกันเนาะกุหลาบ นี่เดี๋ยวเราก็มานะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราต้องหาอันนี้ลองขึ้นอีกจะให้มันเด่นนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อเอา โอ้ เราไปเอาอันนั้นมาใส่บ่ เห็นแล้วเห็นแล้วขอนไม้พ่อนะ เดี๋ยวให้พ่อเอามาใส่ค่ะอันนี้เป็นกุหลาบนะคะ เอฟ ซี โอ้ กุหลาบเดี๋ยวเราก็ค่อยตกแต่งไปจัดไป อันนี้กุหลาบชมพูนะคะนี่ เอฟ ซี จะมีชมพูนะคะ นี่อันนี้กุหลาบชมพู แล้วก็จะมีส้มนะคะนี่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  เอฟ ซี จะมีส้ม อันนี้จะเป็นแดงเข้มค่ะ ฝั่งคุณพ่อก็จะเป็นดอกขาวนะคะนี่ โอ้เดี๋ยวเอาวัชพืชออกเดี๋ยวเราก็ค่อยหามาใส่เรื่อยๆ เฮ้ยเอามาใส่จนหกหรือว่างามเนาะ
มันบังทางเขาทางออกก็
<laughs> มันไม่บังหรอก นี่นะคะโอ้สวยสวยสวย เดี๋ยวพ่อไปเอามาให้เนี่ยเด้อ
เคยอีก
นั่นนะค้อนไม้นะ
โอ้พระโจบ่แพ้เด้อไงปานนั้น
บ่ มันสิมีอันตำอยู่พร้อมได้ค่อยค่อยเห็นอยู่ เอาเป็นโกนนะมานะ เอาที่มันเป็นโกนนะ เอาแล้วค่ะนี่นี่นี่ โอ้ย เขาเขาเรียกว่าอะไรพ่อนี่ มหาดมอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ล่ะ จะมาน่ะนมน่ะเอาแล้วค่ะพี่น้อง นักร้องของแม่ด้านนี่ อันนั้นก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มชินกับ เอ่อเราบ่อยครั้งแล้วเดี๋ยวมันก็ ให้จับนะคะเนี่ยเนี่ยมาแล้วถุงเงินถุงเงินมาแล้วนี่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  เอาเอาเอาเฮ็ดยัง <laughs> เดี๋ยวพ่อไปเอามาค่ะ เอฟ ซี ไปเอาขอนไม้มามันไม่รู้จะลงตัวไหม เราก็จัดไปเอ้าหักเบิดละพี่น้อง ตายละอีพ่อ ออกแม่ออกแม่อย่าไปซอยเฮ็ด หักเบิดละกกไม้คอยนะ เอาแล้วเข้าทั้งกระถางละพ่อ
มาไหมมาไหม
<laughs> สมพ่อแล้วหมู่ว่านนี่ก็เต้นขาดเบิด
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ย
ไปนอนอยู่ ไม่ต้องช่วยงานอย่าง
นี่พ่อบอกว่าไม่ต้องช่วยงานหยัง <laughs> โอ้ยตัวช่วยที่บอได้เชิญอันนี้กันเนาะ
เอาไว้ใส่นี่
นี่แหละครับกาเฮ็ดเอาอันนี้ขึ้นนี่นะ
เอาก็ยกออกสักก้อน
ได้ได้ได้ นี่พ่ออยากช่วยอยากช่วย มันเออมันสนใจพิเศษเลยล่ะ
มา
<laughs> เอ้ย สงสัยค่ะ เอฟ ซี สงสัย สงสัยว่าพ่อทำอะไร เมื่อกี้นี่ก็เข้ากระถางต้นไม้ไปแล้ว นี่นะคะ เอฟ ซี หมอกนะคะ นู่นม่านหมอกมาอีกแล้ว นี่นะคะโอ้โหนะคะ นี่พ่อก็ทำไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตกแต่ง ตามมุมโอ้เหมาะมาก เดี๋ยวให้คุณพี่เอาชวนชมขึ้นไปลองดูค่ะคราวนี้ เอาอะไรใส่จะเหมาะ ระหว่างกุหลาบกับชวนชม
ชมแล้ว
เนาะชวนชมมันจะได้สูง กุหลาบแล้วเราก็ค่อยอ้าวเอาแล้วเอาแล้วถุง ดูดูมันเข้าดูดูมันเข้า
อืมอืมอืม
ดูมันเข้ากระถาง
อืม
นี่นะคะเอาหักบัดละค่ะพี่น้อง โอ้สวยเดี๋ยวเราเปลี่ยนกระถางในต้นเขาจะใหญ่มากเลยนะพ่อ ปึ๊บโอ้ย คือเงียงเถอะพี่น้อง ว่าจะพอดีก็ไม่พอดีนะพี่ เราจะเอาอะไรมาใส่เนาะตรงก้นมัน
เอาไม้แล้ว
อ๋อเอาไม้มาพาดเนาะได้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  นี่นะคะได้แล้ว สวยสวยสวย ตกแต่งกันไป นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ เอฟ ซี นี่ ถ้าสมมติมันแก่เดี๋ยวเราก็ตัดลงนะคะนี่กุหลาบ นี่ค่ะ เจ้าถุงทองก็นะคะทุกคน โอ้ย พูดว่าซอยเวียกซอยงานเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เอฟ ซี แล้วก็เพราะว่ามันมันจะรั่วเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวเราเอากระเบื้องนะคะที่มันเหลือของเขานะ่ะ เดี๋ยวเอามาแหกแล้วก็เอามาครอบใส่ แม่เห็นเขาทำอยู่เมื่อวาน ดูสังเกตนะคะ ยกบ่พี่ อืม นี่นะคะแต่งตรงไหนก็แต่งไป เดี๋ยวให้พ่อจัดสวน
เอาตัวนี้ออกมา
อืม นี่โอ้เดี๋ยวพ่อไปเอามาใส่อีกค่ะ เจ้าโต้งก็นี่นะคะ เอฟ ซี ไม่ไปไหนเลย โอ้ย มีความสุขเหลือเกินเฮ้ยเอาสงสัยแล้วหนุนนั่นนะ หนูก็มันเยอะด้วยเลยค่ะ มันถึงโอ้เดี๋ยวเราไปเอาต้นนั้นมาวางอีกค่ะ เอฟ ซี นี่ ที่เราเอามาเดี๋ยวเอาประดับได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะนี่อันนี้กำลังยอดอ้วนเลยค่ะทุกคนนี่นะคะขึ้นใหม่มันจะใหญ่นะคะ ลิ้นมังกรเงินนะคะอันนี้ แล้วก็มีหมากผู้หมากเมียด้วยนะคะนี่ หมากผู้หมากเมียมีเยอะแยะค่ะของประดับอันนี้คุณไม่เอาลงดินแล้ว เพราะว่าให้มันเยอะแล้วก็จะขยายพันธุ์ต่อไปนะคะอันนี้เป็น เตยอะไรเนาะ นี่นะคะ โอ้ หนักมากเลยท่านพ่อ <laughs> อ้าวถิ่มลงแล้วตึม อือหือ นะคะมามุมนี้ เราสามารถย้ายไปได้ทุกมุมค่ะนะคะถ้าจะจัดตรงไหนก็ย้ายไปเรื่อยๆ
เออยาย
คนย้ายนี่แล้วเนาะ
คนยายดีแล้วมัน
<laughs> คนย้ายนี่แล้วมันมันมันอะไรนะ
ไปอ่อยไฟเลย
อืมเอาไปดังไฟ
น้ำ
มันว่ายังไงนะพ่อ
ต้มฮ้อนๆสด
เอ้ยนะคะเอาแล้วค่ะตอนนี้ นี่นะคะคุณพ่อก็จัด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 โอเค วันนี้มีแต่ต้นไม้เด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ยย่างไปทางไหนเนี่ย
ไล่สลืออยู่วันนี้เอาออกนี่เดี๋ยวค่อยหามออก เดี๋ยวเราก็ค่อยไปวางมุมฝั่งทางนู้นด้วยเฟื่องฟ้า นี่ค่ะเจ้าโต้งไม่ไปไหนเลยค่ะ เอฟ ซี พ่อบอกว่าต้มร้อนๆสดมันขัน
เบื้องฟ้าเรือตัวนั้น
ไม่ตัวนั้นมันสูงแล้วพ่อ นั่นละเอานั่นละมันจะได้เหมือนกัน แล้วก็ค่อยตกแต่งอันนี้ขึ้นใหม่นี่นี่ อันนี้ก็ขยับเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยมันครึ่งอยู่บ่ถอยมาอีก เออ โอ้เอาแล้วเอาแล้วค่ะเล็ง โอเคนะคะสวยแล้ว เดี๋ยวก็จัดเข้าไปอันนั้นก็ อืม นั่นแหละ ดูว่ามุมไหนมันสวยพ่อก็ดู โอเค
เอาเข้าไปครับ
หรือว่าจะหมุนออกมาทางนี้
หนำ
มีการหงำนะคะ เอฟ ซี เออดีรายการแล้วละพอดี อืม กุหลาบก็ขยับขยับทางนี้เอาเข้าไปอีกบ่พี่กุหลาบ โอ้ เจ้าถุงทองก็ช่วยพ่อนั่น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 เดี๋ยวมันจะคาบดอกไม้นั่นนะเอาแล้วปากงับงับแล้วพ่อ <laughs> เอาเข้าไปใกล้มันเลยก็ได้ นี่แหละ หญ้าก็เอาออกซะ
อืมเอาไว้นี่แหละ
เอาไว้ดูป่ะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะทุกคนก็ตกแต่งเรียบร้อยมีกุหลาบนกน้อยนำโชคนะคะแล้วก็ชวนชมนะคะ
นั่นนั่นนั่น
ตัวเล็กค่ะ เอฟ ซี ตัวเล็กมันจะเอาดอกไม้ นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ